โอ้ยนุ่ม
เพนเพน
กูร้องไห้เลย
เพน
เจ็บเลยเนี่ยเจ็บ
ร้องไห้เลย
เจ็บ เพนเจ็บ
ไอ้นั่นน่ะตัวนั้นน่ะเป็นสกิลประสานคัมภีร์สิทธิ์
โคนัน
ประสาน
โคนันเลย
กูร้องเลย
เสิร์ฟเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มันอะไรนักหนาลูก
อะไรนักหลาเรา
เอ้ยเอ้ย
แม่สตรีเคยบอก
ไปเลย
เออ หลบหลบไอ้น้อง
โอ้ยหลบเหรอ หลบเหมือนกัน โอ้ย โอดวาโด ปึ๊บ บินมา
อยากเปลี่ยนตัวจริงๆเลย
กระดาษ นี่ไง
แม่อยากเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ย แม่ง
เฮ้ย เฮ้ย ฮ่าโอ้ไม่โดน ไม่เป็นไรตีปกติก็ได้นี่ไงหมีเลย เฮ้ย ชาร์จอุ้ยอะไรอะอะไรอะ ชาร์จก่อน อุ้ยอุ้ยอุ๊ย อุ้ย โอ้ไม่โดน ดาวกระจายเอ้า โอ้แย่ละ โอ้ โอ้โน โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย ตายแน่ตายแน่เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยป้า เสื้อขาดแล้ว
ปลาเก่งใช่ไหม
เฮ้ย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 
ขาดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้องร้องเลยปึ๊บปึ๊บ
ลอง
โอ้ย ตายอย่างเงี้ยตาย เฮ้ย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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประสาน
ตายตายแล้ว
ได้เวลาพิพากษาแล้ว
โอตาย
ชินระเจนเซ
คิรัสเซนไซ
กลางไป
รู้ผลแล้ว
รู้ผลเลยข้อสอบคนนั้น เผา ปึ้ม นิ่งเลย
คราวนี้จะเป็นการ ตีคราวนี้จะเอารุ่นใหญ่มาเล่น
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมอืมอืม โอ้ยตายตาย
รุ่นใหญ่เล่น ตีรุ่นใหญ่เนี่ยรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่กลับมาแล้วสิ
อะไรพูดมาก
นะ
พูดมากจริงเลยเข้ามาสิ โอ้ my god ผัวฮินาตะเหรอ
เฮ้ยไรแล้ว โอ้ยที่หน้าตาว่ะ
เอ้ย ไม่โดน เอ้ย
skill ตัวนี้เก่งมากแต่ไม่ใช้เนาะ
โอ้ยโอ้ยเบี่ยงเลย ชาร์จ ชาร์จอุ้ยอุ้ย ตัดสายฟ้า
ไม่ใช่พันปักษา
เอาเหรอ
หมัดสายฟ้า
เอ้ย
เลสเลียหมัดอัคคีสายฟ้า
นี่ไง นี่ไงสาย
นี่ชื่อชื่อหมัด หมัดอัคคีสายฟ้า
เอ้ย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  หลบ ชาร์จเอ้ย ทางนี้ต่างหาก เอ้ย โอ้ย
<laughs>
โอ้ย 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 เอ้ย
ช้าดิ ช้าสิ
มาเลย โอ้
Five minutes later.
อืมมาเจอ
ทอร์นาโด เอ้ยเอ้ย
ทอร์นาโดทอร์นาโดสินะ
โอ้ยโอ้ยตาย
อย่างนี้ก็ต้องโดนทอร์นาโดแท้จริง
โอ้ยตาย โอ้ยตาย
รับท่าเฉย
ชินระเจนเซ
ชาร์จ อ้าวมานาหมดแล้วน่ะ
โอ้ยโดนอีก อะไรเนี่ย โอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยเอ้ยมึง
เออ
อุ๊บ ชินระเซนเซเอากดผิดท่าตาย
เย้ไม่โดน
ไม่ต้องใช
เพื่อ้ ซีอยากเห็นตัวนี้แปลงร่างวะ
อย่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อุ้ยไม่ได้
มานาหมดอ่ะ
อุ้ยอุ้ย แปลงร่าง
อ่าใช้ขีปนาอาวุธได้นะสิเห็นใช่ปะ
นี่ไง เข้ามาทำไมแล้ว รออยู่นะ
แปลงร่าง
อะไร อะไร อะไร
แปลงร่าง
เฮ้ย
บอกไว้ก่อนไม่ได้เล่น
เอา ไอ้น้อง หมดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่น้องเนี่ยอันนี้พี่เล่น
แหม โอ้ยอะ
<laughs>
อะ เปลี่ยนตัวอย่างนี้เลย
อะไร ไม่เปลี่ยนนานแล้วที่เองเนี่ยมันทางเกมเนี่ยไม่กูไม่ได้เล่นถ้าเกิดกูเล่นตัวนี้มันจะช่ำกว่านี้
อ๋อ อะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตัวนี้ก็ช่ำมาก
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมันจะตายแล้วนะ
ตัวที่พี่เล่นอยู่ตอนเนี้ย เศร้าใจ เอาด่านนี้เลย
โอ้ย
ด่านของบาดารัสสู้กันน่ะ
เดี๋ยวสอนเชิงให้ไอ้รุ่นที่สี่อะไร โอ้
ความเร็วเหนือแสง ผู้ที่เร็วที่สุดในเกม ตามไม่ทัน
ขี้เมามาสิ ปึ๊ช เร็วขนาดไหนเชียว
เออ เร็วขนาดเนี้ย
เฮ้ มีกำแพงไงน้อง เฮ้ย
รับแม่รับ
รับไปได้งั้นนะเอาแม่รับเลยเหรอ
แม่
เฮ้ย อะไรกันน่ะ
เออ
ได้แค่นี้อ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
นี่อะไร
เออ
ใกล้ โอ้โหช้าจัด
หลบเลย จอยสั่นมีกายจอยสั่น
เพลิงเพลิงนวล อะไรเอ้ย
เลย ไม่มีใคร จะหลบพลังแห่งกระสุนกงจักรผู้นี้ได้
โอ้ยโดน ยอมรับก่อนละกัน
เออ เอออืม อ่อน
หนีไปไหนล่ะ ฮะ
มาได้เลย
เฮ้ย หืมหืม หืมหืม
โดน
เอ้ย
โขบหัวหน่อย
โอ้ย มาเยอะมาเยอะ
<laughs> มาเยอะ
นี่เอ้ย เซ เซเซ เซเซ อุชอุช
ชาร์จเล
ไปเลยเอา
ย
เอา
มาเจอลูกพี่นารูโตะซะหน่อย
ไป
เออเปลี่ยนร่างเลย อันติภาษา
โหคังเงะทั้งหลายบุกเข้าไปด้วยกัน
อ้าวมันไม่ใช่อันติท่านั่นเหรอวะ
ด้วยพลังแห่งความเบียว
ฮะ
ปึ๊บ ไม่ไง
อ๋องั้นก็น่าเศร้าหน่อย อยากให้เป็นอันติอย่าทั้งเจ็ดมารวมกันนะแล้วก็เป็น
ไอ้น้อง
เออ เซนจูลอย
มันต้องเล่นเป็นเซนจูไม่ใช่หรอนะ
ไม่พันหนึ่งเออ ครั้งนั้นแหละ <laughs> กูจะเอาตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเธอมึง
เฮ้ย อะไรแข็งแกร่งแล้วเหรอแข็งแกร่งแล้วเหรอ
เอ้ย ไม่เลย
โอ้ยแข็งแกร่งสุดเลยตอนนั้นอ่ะ
แข็งแกร่งมาก
เฮ้ย อะไรแล้ว ฮะฮะ ไม่ต้องชาร์จ
ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องชาร์จไงไอ้น้อง
เฮ้ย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 ตาย
เป็นจุลมา
เกินมา เฮ้ย โอ้กดใช้ไม่ได้ตายเออ
หมด
กดใช้ไม่ได้
A few moments later.
บาตาเร่ ชิคา
อืม
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ชาร์จ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เลย
นี่ไง
อ่า
เอาไปซะ เอาไปซะ
<laughs> ชาบอส
ชาร์จอะไร ชาร์จอะไรชาร์จอะไร เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
หมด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  <laughs> หมดหมดหมดดิหมดหมด
โอ้โห ลาเซ้ง
<laughs> ลาเซงานชุลเคน จะชาร์จนะดิจะชาร์จนะดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าดิด่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง นี่ไง ไม่ต้อง เฮ้ย มือเอ้า หมด เอ้ย
เออ
นี่อะไรนี่ไงชนะแล้ว
เออชนะแล้วเริ่มใหม่
พลังแห่งโฮคาเงะไงล่ะ กับดักกำจัดมินาโตะ
โอ้
นี่ไงโอ้โดนอีกเหรอ
พี่กายกำลังจะตายปะ อืมนี่เลยแตก แตก คืออะไร
อุ้ยคอมโบต่อเนื่องอุ้ย หลบ โอเค
ก็เห็นมีกายกดบ้างบ่อย ถ้าเล่นยาโจยก็เห็นมีกายกด
รู้ผลแล้ว เฮ้ยท่าอะไร
อืม อืมพี่กายจะตายแล้วสิ เอยเองจะชนะชนะคนชั่วกาย
โอ้ยโอ้ยความไว โดนในที่สุด
ตาย
ฐานะมังกรบาลี
กระดาษน้ำมังกรมาเลย
ฐานะมังกรบาลีคลั่งขย้ำนี่ไง
นี่อยากเห็นตัวที่โกงที่สุดในเกมอ่ะ
ไม่แรงหรอก โอ้
โอ้ยพี่กาย
โอ้ โอ้โอ้ no
แปลงร่าง
เฮ้ย อุ้ยหายตัว
ตัวตัวนี้ skill แรงนะถ้าเกิดแปลงร่างแล้วอ่ะพี่กายกด
อุ้ยอุ้ย
skill บ่อย
โอ้ย โอ้เออ
ๆเอาไม่ใช่ท่านี้ต้องอีกท่าหนึ่ง อืมตอนนั้นเป็นท่าที่มันวาบไปวาบมาเราโคตรแรง
เออ
ไม่ต้องห่วงซีเองจะชนะอยู่แล้ว ซีเองกด Y สามครั้งแล้วกด B อ่ะมันเป็นการใช้ท่าไม้ตายก็สุดยอดซี
รู้แล้วไง
เออบอกบอกเลย
อืม ปกติก็ใช้กับเองอยู่แล้วนี่
การจะแพ้ นี่เลย เอาแปลงร่างเออ กาแตก
อุ้ย ชิง ชิง
ชิง ตีมาขอขออีกตาเมื่อกี้พี่กายมันแย่งเล่น
เปลี่ยนอีกเหรอไม่เปลี่ยนตัวบ้างเหรอ
<laughs>
ไม่เปลี่ยนตัวบ้างเหรอ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้อีกเปลี่ยนตัวเล่นก็ได้มา
เออ โอ้ยไม่ไหวแล้วเอา เอาแย่ละเอือ อุ้ย เฮ้ยเออ เออ
One eternity later.
อ้าวซี ซี อ้าวไม่อยู่เงี้ยเหรอ
อยู่แล้วครับ
<laughs> แย่งเลย เออแพ้กัดอยู่อ่ะ
อัศนีสีดำ อัศนีทมิน ทมินบิน มีสองอันไอ้น้อง
ไม่สองอัน
เอามี เอา เออเอ้ย เอ้ยไม่โดนหรอก เออ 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 เฮ้ย เอือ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 
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อเอือเอือ
เอือ อย่า
เออ เล่นเกมอะไรกันเนี่ยเบบี
เอ้ย แปลงร่าง อย่านะอย่านะ
เอ้ย
อย่านะ
เกมอะไรเนี่ย
ดู นารูโตะ
นารูโตะ
ใช่แล้ว
ไอซีรู้จักไอไอพีรู้จัก
อุ้ย เอ้ย
นารูโตะที่มันลำปะ
รู้ผลแล้วรู้ผลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วสิ
เอ้าไม่จบ
เฮ้ยยังไม่จบไปน้องยังไม่จบ
โอ้ยตายเฮ้ยเออ โอ้รู้ผลเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่ของกูว่าที่ต่อยมาไม่โดนแล้ว
จิ้วจิ้วจิ้ว
ไอ้นี่ปะ Naruto shippuden Ultimate ninja strom
ใช่
ตอนสี่
สี่เนี่ย
รอรอรอตอนมาแล้วค่อยเล่นดีวง
ใช่ใช่
อุ้ย
โอเค
เอื้อ